ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับนักเรียนระดับชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับกับคุณครูจักรพงศ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับเราก็เรียนจบไปแล้วคือในเรื่องของพืชแล้วก็ประเภทของพืชนะครับนะวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนสิ่งที่ใกล้ตัวของเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้ตัวเราอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับก็คือสัตว์แล้วก็ประเภทของสัตว์นะครับเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับสัตว์นะครับหนึ่งคือเราก็จะเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายของสัตว์แล้วก็การจำแนกของสัตว์สัตว์เนี่ยเราจะจำแนกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ อันแรกเลยนะครับเราก็มาดูก่อนนะว่า สัตว์เนี่ยนะครับเดี๋ยวครูย้อนแป๊บหนึ่ง <coughs> นะ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันก็มี ลักษณะเฉพาะตัวนะครับนะ มีวิวัฒนาการของมันเนี่ยนะครับทำให้ร่างกายของมันนะปรับตัวให้เข้าสู่กับสิ่งแวดล้อมให้ได้นะครับนะอย่างเช่นในรูปเนี่ยนะครับก็คือสัตว์อะไรเอ่ยตัวอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย ตอบคุณครูสิ
แมวค่ะ
เออแมวถูกต้องนะครับแมวนะครับแมวในรูปเนี่ยมีหลากหลายพันธุ์มากเลยนะครับบางชนิดก็ขนสั้นบางชนิดก็ขนยาวอย่างเช่นพันธุ์เบงกอลขนสั้นหรือขนยาวเด็กๆ
สั้นค่ะ
สั้นเนอะเปอร์เซียผมสั้นขนยาว
ขนยาวค่ะ
อ่าเด็กๆครับลองทายสิครับว่าเอ๊ะแมวพันธุ์ไหนระหว่างเบงกอลกับเปอร์เซียน่าจะอยู่ในประเทศที่มีอุณหภูมิต่ำว่าหนาวได้
อยู่ใน
แมวพันธุ์ไหน
เปอร์เซียชอบ
ระหว่างแมวเปอร์เซียกับแมวเบงกอลตัวไหนเนี่ยนะพันธุ์ไหนมันจะอาศัยอยู่ในประเทศที่อุณหภูมิต่ำหรืออากาศหนาวเย็นได้
เปอร์เซียนครับ
เปอร์เซียนใช่ไหมถูกต้องนะครับนะเพราะอะไรเพราะเปอร์เซียเป็นแมวขนอะไรขนมันยาวทำไมขนยาวเพราะมันอาศัยอยู่ในนะครับประเทศหรือภูมิประเทศที่อากาศมันหนาวเย็นมันก็ต้องมีขนที่ยาวเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายตัวเอง ที่กับเบงกอลนะเบงกอลเนี่ยมาอยู่เมืองไทยเราได้สบายเลยเมืองไทยเราเป็นเมืองร้อนนะครับขนสั้นอย่างนี้นะครับ ทุกทุกรูปเนี่ยนะครับก็คือแมวแต่ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันบางตัวก็ขาสั้น นะครับบางตัวก็ขายาวบางตัวก็ขนยาวบางตัวก็ขนสั้นหูสั้นหูยาวแต่ทุกพันธุ์ก็จะเป็นแมวเหมือนกัน นะครับ นะนี่คือเป็นความหลากหลายของสัตว์นะความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต
เบอร์
นะครับ
มิคิมัส
อ่ะเรามาดูการจัดจำแนกนะครับการจัดจำแนกสัตว์เนี่ยนะครับเราจะใช้เกณฑ์เกณฑ์หนึ่งในการจัดจำแนกนะครับเกณฑ์เกณฑ์นั้นก็คือกระดูกสันหลัง นะครับเกณฑ์เกณฑ์นั้นก็คือกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังเป็นยังไงนะครับนะเรามาดูรูป อ่าลองทายสิรูปที่คุณครูขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรตัวอะไรเอ่ย
กบครับ
ถูกต้องครับ
กบครับ ค่ะ
กบครับถูกต้องนะครับ
ค่ะ เออ
เด็กๆดูนะนี่คือรูปถ่ายเอ็กซเรย์นะครับร่างกายของ กบ เห็นตรงนี้ไหมกระดูกที่มันเป็นอยู่ตรงกลางลำตัวเห็นไหมครับ ที่ครูเลื่อนอยู่ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่ากระดูกสันหลัง นะครับกระดูกสันหลัง ซึ่งสัตว์เนี่ยนะครับเราถ้าเราใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์เราจะจำแนกสัตว์ออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่งคือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็คือ เอ็กซเรย์ดูแล้วเนี่ยสัตว์เนี่ยจะไม่พบกระดูก สันหลัง แกนกลางลำตัวเนี่ยก็จะ ครับสองคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่มีโครงกระดูกนะครับกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับอยู่ในตัวเอง นะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ประเภทแรกนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนสัตว์กลุ่มแรกก่อนเลยก็คือกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะ แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเจ็ดกลุ่มนะครับ ก็คือมาดูกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกคือในรูปเด็กๆเคยเห็นสิ่งมีชีวิตตัวนี้ไหมเคยเห็นสัตว์ตัวนี้ไหม ใครเคยเห็นบ้าง
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับในรูปนี้เนี่ยนะครับคือสัตว์นะลูกเป็นสัตว์นะเราเรียกว่าฟองน้ำนะครับไม่ใช่ฟองน้ำล้างจานนะที่อยู่ในครัวนะเด็กๆอันนั้นคือทำเลียนแบบสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับสิ่งมีชีวิตตัวนี้เรียกว่าฟองน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะอาศัยอยู่ใน ทะเลเป็นหลัก
น้ำทะเล
เอออยู่ในทะเลเป็นหลักเลยนะครับน้ำจืดพบไหมก็พบแต่พบน้อยส่วนใหญ่จะพบในทะเลนะครับนะน้ำลึกนะครับ ลักษณะของมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนในรูปเลยนะครับจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกาะอยู่กับที่นะครับไม่มีแขนไม่มีขายื่นออกมานะไม่มีระยางนะไม่มีสิ่งใดที่ยื่นออกมาจากลำตัวรูปร่างคล้ายๆกับแจกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีรูพุนรอบตัวนะครับนะ ตัวมันจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับข้างใน ข้างในรูของมันเนี่ยนะครับมันก็จะกินนะกินพวกแพลงก์ตอนพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำทะเลโดยอาศัยโดยการกรองนะครับกรองน้ำทะเลเข้าสู่ร่างกายนะครับเสร็จแล้วมันก็ดักจับกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำเสร็จแล้วก็ คายออกข้างบนนะอันนี้คือฟองน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยถ้านักเรียนเอาไปเอ็กซเรย์ดูนักเรียนก็จะไม่เจอกระดูกสันหลังนะครับอันนี้เป็นกลุ่มแรกเลยนะคือกลุ่มพวกฟองน้ำนะฟองน้ำเนี่ยอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นในรูปเลยครับในรูปนี้เรียกว่าฟองน้ำแจกันนะหรือฟองน้ำถูตัวนะครับนะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งคือฟองน้ำนะครับ อ่ะ ต่อมามาดูกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองนะครับคือ กลุ่มที่ เรียกว่ากระพุน ปะการัง กัลปังหานะครับ แล้วก็ดอกไม้ทะเล นะสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยจะอาศัยส่วนใหญ่แล้วก็อาศัยอยู่ในทะเลเหมือนกันนะครับมีรูปร่างหลากหลายนะ ทั้งเป็นทรงกระบอกนะครับหรือคล้ายกับต้นไม้หรือคล้ายร่มนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะอันนี้เรียกว่ากระพุนนะครับส่วนใหญ่แล้วเด็กๆก็มักจะเรียกว่าแมงกะพรุนใช่ไหม นะจริงๆแล้วมันเรียกไม่ถูกนะตัวนี้จริงๆมันชื่อแค่ว่าชื่อ กระพุนเฉยๆนะครับตัวนี้ชื่อกระพุนเฉยๆรูปร่างจะลักษณะคล้ายร่มนะครับนะลักษณะสำคัญของสัตว์กลุ่มนี้นะครับพวกกระพุนกระปังหาปะการังดอกไม้ทะเลเนี่ยคือมันจะมีรูที่ไว้กินอาหารกับขับถ่ายเนี่ยเพียงแค่รูเดียว นะครับนะ คือมันมีปากมันก็กินทางปากเสร็จแล้วมันก็ขับถ่ายออกทางปากเช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะในรูปนี้คือกระปังหานะเหมือนดอกเหมือนต้นไม้ที่อยู่ในทะเลอันนี้คือกระพุนเด็กๆก็คงจะเจอบ่อยนะไหนใครไปทะเลแล้วเคยเห็นกระพุนบ้าง บอกคุณหน่อยดิ มีใครไปทะเลแล้วเคยเห็นกระพุนบ้างครับตัวใสๆเนี่ยเหมือนในรูป เคยเนาะนะครับ
ไม่เคยเห็นค่ะ
เคยครับ
บางคนยังไม่เคยเห็นบางคนก็เคยเห็นนะครับบางคนก็เคยโดนกระพุนด้วยกระพุนเนี่ยส่วนใหญ่มีพิษนะครับพิษมันจะอยู่ที่หนวดของมันเนี่ยนะเวลาโดนแล้วเป็นยังไงครับคันแสบเนาะนะครับโดยเฉพาะพวกกระพุนไฟเนี่ยจะทำให้เกิดแผลพุพองด้วยนะครับส่วนกระปังหาเนี่ยเด็กๆไม่เห็นหรอก เพราะว่าจะต้องลงดำลงไปในทะเลลึกนะครับถึงจะเห็นนะกระปังหานะครับ อ่ะต่อมาก็คือปะการังนะครับนะปะการังนี่นักเรียนก็คงจะเคยเห็นบ่อยนะ นะครับก็มีหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดนะครับอยู่ในทะเลน้ำลึกนะครับน้ำตื้นก็มีนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยสวยงามนักนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้คนนะ มันก็ทำให้ปะการังเนี่ยเสียหายไปเยอะนะครับอ่ะต่อมาก็คือดอกไม้ทะเลนะดอกไม้ทะเลเนี่ยนะครับมีพิษนะเด็กๆนะครับนะถ้าเด็กๆเคยดูการ์ตูน ปลานีโม่เคยดูไหมปลา นะปลาการ์ตูนนะนะครับนะ
เคยค่ะ
เออพวกนี้นะ
เคยดูครับ
นีโม่เนี่ยปลาการ์ตูนเนี่ยมันก็จะอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล เนาะนะครับตรงนี้นะดอกไม้ทะเลเป็นสัตว์นะครับไม่ได้เป็นพืชนะปะการังก็เหมือนกันนะเป็นสัตว์นะไม่ใช่พืชนะ เช่นเดียวกันกระพุนก็เป็นสัตว์นะครับกระปังหาก็เป็นสัตว์ นะ เด็กๆหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะกระปังหาปะการังดอกไม้ทะเลนะพวกนี้คือพืชไม่ใช่ลูกมันคือสัตว์นะครับนะความหมายนิยามของสัตว์ก็หมายถึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองจำเป็นต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร อย่างเช่นดอกไม้ทะเลกินอะไร กินปลาตัวเล็กๆกินสิ่งมีชีวิตเล็กๆอ่ะกินกุ้งเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับกินหมดนะเวลาพวกไอ้เหยื่อเนี่ยนะครับมันเข้ามาใกล้ตรงเนี้ยที่หนวดของมันเนี่ยของดอกไม้ทะเลมันจะมีพิษลูก นะครับนะทำไมปลานีโม่หรือปลาการ์ตูนเนี่ยถึง ว่ายเล่นอยู่กับดอกไม้ทะเลได้เพราะว่าตัวมันเนี่ยจะเคลือบด้วยเมือกพิเศษนะครับสามารถป้องกันพิษดอกไม้ทะเลได้เป็นปลาเพียงชนิดเดียวที่สามารถอยู่กับดอกไม้ทะเลได้นั่นเองนะครับนะ อ่ะโอเคกลุ่มที่สองเสร็จแล้วนะ กลุ่มแรกฟองน้ำนะกลุ่มที่สองก็คือกระปังหาปะการังดอกไม้ทะเลกระพุนนะครับอ่ะมาดูกลุ่มที่สามกลุ่มนี้ตัวนี้ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่หรอกนะครับเด็กๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกก็คือพวกพยาธิแล้วก็หนอนตัวกลมนะครับพวกนี้ลักษณะง่ายๆเลยนะครับนะอย่างในรูปนี้คือพยาธิเส้นด้ายนะครับพยาธิเส้นด้ายเนี่ยลักษณะของมันนะครับนะพวกหนอนตัวกลมพวกพยาธิพวกนี้นะครับก็คือ จะมีลำตัวยาวอ่อนนิ่มนะครับ ตัวกลมๆนะครับหรือแบนก็ได้นะผิวเรียบนะครับไม่มีระยางยื่นออกมาไม่มีแขนไม่มีขานะครับมีแต่ปากแต่ไม่มีทวารหนักนะครับอย่างในรูปนี้ก็คือพยาธิเส้นด้ายพยาธิเส้นด้ายเนี่ยนะครับก็มักจะพบเจออยู่บ่อยๆนะในตัวเราเนี่ยแหละนะครับนะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ตามดินนะครับเวลานักเรียนไป เที่ยวที่บ้านนอกนะครับไปเดินตามคันนาอะไรพวกนี้หรือว่าเดินที่สวนเนี่ยถ้านักเรียนไม่ได้ใส่รองเท้านะครับพวกพยาธิเส้นด้ายที่อยู่ตามดินเนี่ยมันก็จะ เจาะง่ามมือหรือง่ามเท้านะครับนะที่มันเป็นบริเวณเนื้อเยื่อที่ เนื้อที่มันบางๆของเราเนี่ยนะครับตรงซอกตรงเนี้ยนะบางๆของเราเนี่ยตรงซอกตรงเนี้ยนะครับมันก็เจาะเข้าไปนะเจาะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมันก็จะเข้าไปในร่างกายเรา นะเป็นพยาธิชื่อก็บอกแล้วเป็นพยาธิมันจะไปคอย แย่งน้ำแย่งอาหารของเรานะครับพยาธิเส้นด้ายพอเข้าในร่างกายเราแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับมันจะไปอยู่ที่บริเวณลำไส้ใหญ่ของเรา นะ ฉะนั้นจึงไม่แปลกนะครับเวลาพยาธิเส้นด้ายเนี่ยนะครับมัน จะขยายพันธุ์ของมันนะครับจะขยายพันธุ์นะก็คือมันสร้างลูกออกลูกออกหลานเนี่ยนะครับเรามักจะ ขับถ่ายบ่อย นะมักจะขับถ่ายบ่อยพวกนี้บางทีบางคนเนี่ยมีพยาธิเส้นด้ายอยู่ในตัวเยอะนะครับนะเวลาขับถ่ายออกมาก็เนี่ยหลุดออกมาเห็นเป็นตัวเลย นะครับนะในชักโครกอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งถ้าตาม ถ้าเราอยู่บ้านนอกนะไปเที่ยวบ้านนอกบ่อยๆหรือว่าอยู่ที่บ้านนอกบ่อยๆเนี่ยนะครับเราก็ควรจะกินพวกยาถ่ายพยาธิสักครั้งหนึ่งนะครับนะ อ่ะต่อไป อ่ะมาดูกลุ่มที่ สี่นะครับกลุ่มที่สี่คือพวกลำตัวเป็นปล้องนะครับแต่ไม่มีขาเป็นหนอนตัวกลมเหมือนกันแต่ลำตัวเป็นปล้องนะครับนะ จะมีลักษณะคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวกลมยาวนะครับ ร่างกายเนี่ยนะครับนะมันก็จะเป็นปล้องๆนะครับนะ แต่ละปล้องเนี่ยก็จะมีเดือยไว้สำหรับใช้ในการเคลื่อนที่นะครับอย่างเช่นไส้เดือนดิน ปริงแม่เพรียงนะครับไส้เดือนเด็กๆก็คงจะรู้จักทุกคนนะครับเด็กๆดูดิเห็นไหม มันต่างกับเมื่อกี้นะต่างกับหนอนตัวกลมนะเดี๋ยวครูย้อนรูปให้ดู เห็นไหมหนอนตัวกลมไม่มีข้อป้องเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหนอนตัวกลมไม่มีข้อป้องผิวเรียบ แต่พวกนี้กลุ่มที่สี่เนี่ยนะครับ คือเป็นหนอนตัวกลมเหมือนกันแต่ก็มีข้อป้องนะครับนะแล้วก็มันจะมีวิวัฒนาการสูงกว่าหนอนตัวกลมหนอนตัวกลมเมื่อกี้ตรงที่หนอนตัวกลมเมื่อกี้มันมีแต่ปากมันไม่มีทวารหนัก นะครับมันจะขับถ่ายทางเดียวกัน นะครับมีรูออกรูเดียวรูเข้ารูเดียวแต่พวกนี้ไส้เดือนดินหรือแม่เพรียงหรือปลิงพวกนี้นะครับมันจะมีทั้งปากและทั้งทวารหนักคือมันก็กินทางปากแล้วขับถ่ายออกทางทวารหนักนั่นเอง นะ เด็กๆก็คงไม่เคยเห็นแม่เพรียงนะถามว่าแม่เพรียงอาศัยอยู่ที่ไหนล่ะนะครับนะแม่เพรียงเนี่ยมันก็จะอาศัยอยู่ในทะเล นะครับหรือไม่ก็ ในน้ำจืดก็มีนะครับส่วนไส้เดือนเด็กๆก็คงรู้จักทุกคนนะ นะใครไปตามบ้านนอกก็ เอาเป็นเหยื่อนะเป็นเหยื่อไว้ใช้ตกปลาเคยไหม เคยจับมาตกปลาป่ะ บางคนก็เคยบางคนก็ไม่เคยนะ อ่ะกลุ่มที่สี่ไปแล้วนะทันไหม นะกลุ่มที่หนึ่งฟองน้ำทวนก่อนนะกลุ่มที่หนึ่งฟองน้ำกลุ่มที่สองคือพวกกะละปังหาปะการังดอกไม้ทะเล
ครับ
นะครับกระพุนกลุ่มที่สามคือหนอนตัวกลม พวกพยาธิกับหนอนตัวกลมกลุ่มที่สี่คือพวกหนอนตัวกลมเหมือนกันนะครับแต่ลำตัวเป็นปล้องเห็นไหมเห็นปล้อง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 ไหม อย่างนี้นะครับ อ่ะต่อไป กลุ่มที่ห้า อ่ะกลุ่มที่ห้านี่เด็กๆก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีคือพวกหอยกับหมึก หอยกับหมึกนี่นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลำตัวนิ่มไม่มีปล้องนะครับบางชนิดก็อาจจะมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวอยู่อย่างเช่นพวกหอยต่างๆนะครับในรูปนี้คือหอยมือเสือ อ่ะเด็กๆเอาหอยที่เด็กๆเคยกินกันอ่ะเด็กๆเคยกินหอยอะไรรู้จักหอยอะไรตอบคุณครูหน่อยสิ
หอยเชลล์ครับ
หอยแครงครับ
หอยแครง หอยอะไรอีก
หอยเชลล์ครับ
หอยนางรมค่ะ
หอยนางรม หอยอะไรหอยเชลล์อ่าได้ยินสิได้ยินเมื่อกี้อ่ะมีหอยอะไรอีกแล้ว ที่เคยกิน
จี้หอย
หอยอะไรอีก
หอยแมลงภู่ครับ
อ่าหอยแมลงภู่ถูกต้องนะครับนะพวกนี้พวกหอยเนี่ยลำตัวตัวมันเนี่ย จะนิ่มอยู่ข้างในแล้วก็จะมีเปลือกมาหุ้มข้างนอกเปลือกจะแข็งถูกไหมนะครับต่างจากหมึกนะ นะพวกหมึกนะครับ เด็กๆเด็กๆคุ้นเคยว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกนี่ไม่ถูกนะครับนะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปลามันคือหมึก นะครับนะหมึกก็คือหมึกนะเราเรียกสั้นๆนะครับนะซึ่งพวกนี้พวกหมึกเนี่ยนะครับ ลำตัวของมันเนี่ยก็จะอ่อนนุ่มแต่มันก็จะมีนะครับเปลือกแข็งเนี่ยอยู่ภายในลำตัว นะ เด็กๆก็คงรู้จักหมึกทุกคนนะครับนะคงเคยเคยกินกันนะ อ่ะต่อไปกลุ่มที่หก กลุ่มที่หกได้แก่พวกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง มีขาเป็นข้อๆนะครับนะ ลำตัวและขาเนี่ยปกคลุมด้วยเปลือกหนาและแข็งนะครับได้แก่พวกอะไรบ้างพวกแมลงพวกแมงพวกกุ้งกั้งปูตะขาบกิ้งกือพวกนี้เป็นต้น นะครับนะ ลักษณะเราจะใช้ เกณฑ์ง่ายๆในการแบ่งนะครับพวกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องมีขาเป็นข้อพวกนี้นะครับเราใช้จำนวนขาในการแบ่งนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะเด็กๆดูรูปนี้ครับ นะ ถ้าเป็นแมลงอ่ะในรูปคือแมลงทับเด็กๆนับขาแมลงซิได้กี่ขา นับขาแมลงทับซิลูกได้กี่ขาตอบคุณครูครับ
หก หกครับ
หกขาครับ
ตามถูกต้องครับหกขานะครับหนึ่ง
หกขาค่ะ
สอง สามสี่ห้าหก ถ้าเป็นพวกแมลงอีกทีนะเป็นพวกแมลงนะครับจะมีหกขา และถ้าเป็นแมงอ้าวไหนดูในรูปซิแมงมุมมีกี่ขานับซิ
แปดขาค่ะ
เอ็ด
แปดขาครับ
แปดขา
ต้องครับแปดขาถ้าเป็นแมงขึ้นต้นด้วยแมงนะครับนะถ้าเป็นแมงจะมีขาทั้งหมดแปดขาซึ่งกลุ่มแมลงเนี่ยนะครับจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนชนิดและปริมาณเยอะที่สุดในโลก นะเยอะมากๆจริงๆนะ อ่ะ หกขาคือแมลงแปดขาคือแมง สิบขาครับคือพวกนี้ครับกุ้งกั้งปู พวกนี้จะสิบขา นะส่วนตะขาบกิ้งกือคือมากกว่าสิบ นะเยอะมากเลยนับไม่หวัดไม่ไหวโดยเฉพาะกิ้งกือใครนับขากิ้งกือได้บ้าง <laughs> รู้จักไหมเนี่ยกิ้งกือ ตอนนี้หน้าฝนอะ
รู้จักครับ
รู้จักครับ
ออกมาเต็มเลยนะแถวบ้านครูก็ออกมาเยอะเลยนะกิ้งกือนะครับนะ อ่ะโอเคนะกลุ่มที่หกนะครับ
ก็ชอบไปฟังอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวกัน
เรามาตอบคำถามง่ายๆนิดนึงนะครับอ่ะ เดี๋ยวสุ่มเรียกดีกว่า เจอใครเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนอ่ะเจอกิติพัฒน์กิติพัฒน์ กิติพัฒน์พร้อมไหม เปาอ่างเปารูปที่หนึ่งรูปนี้ สัตว์ในรูปชื่อว่าอะไร
สาบครับ
สัตว์ในรูปชื่อว่าอะไร
แมงสาบครับ
อะไรนะ
แมลงสาบครับ
แมลงสาบถูกต้องครับนะเด็กๆหลายคนมักจะเรียกผิดมักจะเรียกว่าแมงสาบจริงไหม นับขาสินับขาสิในรูปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันต้องเป็นมะแมลงสาบ
แมลงสาบ
ได้มันเป็นแมลงเพราะมันมีหกขามันไม่ใช่แมง อ่าซูมต่อมา วันวิสา ตอบคุณหน่อยอยู่ไหม วันวิสาสินเพ็ง วันวิสาอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ได้ยินไม่ได้ยินเสียงเลยพูดดังๆหน่อย
อยู่ค่ะ
โอเควันวิสารูปที่สองครับรูปนี้ครับ สัตว์ในรูปชื่อว่าอะไรครับ
แมลงวันค่ะ
ถูกต้องมะแรงวัน เด็กๆหลายคนก็เรียกผิดเหมือนกันนะครับชอบเรียกว่าแมงวัน เห็นไหม นะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แมงมันคือมะแรงวันเพราะมันมีหกขา เอาต่อมา สุ่ม หนึ่งฤทัย หรือไทยอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
หนึ่งฤทัย รูปที่สามครับตัวดำๆเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ
แมง
อะไรนะลูก
แมงป่องค่ะ
ถูกต้องครับแมงป่องนะครับนะไม่ใช่มะแรงป่องนะมันคือแมงป่องนะครับเพราะมันมีแปดขาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดขา นะ อ่าตรงนี้เด็กๆนะครับนะเข้าใจแล้วเนาะนะครับหลักเกณฑ์ในการแบ่งพวกสัตว์ในกลุ่มที่มีลำตัวเป็นปล้องมีขาเป็นข้อนะครับมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวเนี่ยพวกนี้เราใช้
ครูครับ ครูครับ
ครับ
ทำไม แมลงสาบตอนตายมันต้องหงายท้องแล้วเก็บขาด้วยครับ
แมลงสาบอันนี้ใครถามเนี่ย นาวินป่ะเสียงเหมือนนาวิน
ครับ
อ่าถามว่าทำไมแมลงสาบตอนตายมันต้องหงายท้องแล้วก็อะไรนะครับ
เก็บขาครับ
เก็บขาบางทีมันเป็นกลไกการแกล้งตาย ป้องกันตัวบางทีเนี่ยเราสมมุติเราเราไปโดนมันเนี่ยนะครับไม่แรงมากก็เหอะมันก็จะพลิกตัว ทำตัวเหมือนตาย พอเราคิดว่ามันตายเราหันไปสักพักนึงก็จะกลับตัวแล้วก็วิ่งหนีไปเลยจริงไหม แต่บางทีมันก็ตายจริง ใช่ป่ะ
จริงค่ะ
จริงป่ะเออ
ใช่ค่ะ
แต่บางทีมันก็ตายจริงถ้าเราถ้าเราอะไรอะตีมันอย่างแรงมันก็ตายจริงแต่ถ้าบางทีเราตีมันไม่
เหยียบมัน
เออเหยียบมันอะไรเงี้ยบางทีเราตีมันไม่แรงนะครับนะไปทำไปไปทำมันไม่แรงมันก็จะเป็นกลไกมันฉลาดนะแมลงแมลงสาบเนี่ยนะครับนะมันก็จะหงายท้องนะเหมือนแกล้งตายนั่นเองนะ โอเคไหมครับ มาดูกลุ่มสุดท้าย <coughs> ในพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ อ่ามาดูกลุ่มที่เจ็ดกลุ่มสุดท้ายครับคือพวกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนามนะครับนะ แข็งด้วยนะครับผิวแข็งผิวหนังแข็งนะครับลำตัวเป็นหนามพวกนี้จะพบในทะเลเท่านั้นนะ ทะเลเท่านั้นผิวลำตัวจะขรุขระนะครับรูปร่างกลมแบนสีสันมีมากมายหลายสีนะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับบางชนิดก็มีหนามยื่นออกมาอย่างเช่นพวกดาวทะเล เด็กๆครับคงเคยได้ยินบ่อยๆปลาดาว เคยได้ยินใช่ไหม ชอบเรียกกันปลาดาว
ค่ะ
ปลาหมึก
ครับ
แมงกะพรุน เป็นไงกะพรุนใช่แมงไหม กะพรุนมีขาป่ะ ไม่มีขาไม่ได้มีแปดขานะกะพรุนก็คือกะพรุนนะ
แม่มันขึ้นอันเนี้ย
นะครับ หมึกก็คือหมึกนะเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เรียกปลาดาวนะเราเรียกว่าดาวทะเลนะครับนะดูในรูปเนี่ยนะครับเหมือนกับตัวจะนิ่มเนาะ นะครับนะเหมือนกับตัวจะนิ่มนะตอนครูเด็กๆเนี่ยนะครับครูก็มีโอกาสได้เจอดาวทะเลครั้งแรกในชีวิตนะครับนะมันก็กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะครับครูก็นึกว่าตัวมันนิ่มเพราะมันกำลังเดินอยู่นะกำลังคลืบคลานอยู่ครูก็เอามือไปจับนะครับจับปุ๊บครูตกใจมากเลยเพราะครูมั่นใจว่าตัวมันต้องนิ่มนะแต่พอจับปุ๊บครูตกใจมากเลยเพราะมันไม่นิ่มเลยลูกเหมือนจับปูนเหมือนจับก้อนหินเลยลูก แข็งมากๆนะอันนี้คือดาวทะเลนะครับอ่ะอีกรูปนึงก็คือเม่นทะเลเม่นทะเลอันนี้อันตรายนะเอามือจับเปล่าๆไม่ได้เพราะมันมีอะไรเนี่ย แทงออกมาเต็มเลยเนี่ย
หนามค่ะหนามแหลม
หนามครับ
และหนามมันก็มีพิษด้วย
แหลมค่ะ
นะหนามก็มีพิษด้วยนะครับนะอันตรายเม่นทะเลเนี่ยจะพบเยอะตาม แนวปะการังนะครับในทะเลเนี่ยพวกนี้นะครับแต่ เม่นทะเลก็นิยมเอามาทำเป็นอาหารกินไข่มันนะนะไข่เม่นทะเลหรือหรืออาหารญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอุนิอ่าเคยได้ยินไหม สีเหลืองๆนะครับ
เออครับ
อ่ะสรุปนะครับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับมีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะมีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะครับหนึ่งคือกลุ่มอ่ะพูดนี้หนึ่งคือกลุ่ม
ฟองน้
ฟองน้
ฟองน้ำค่ะ
น้ำ
ำอ่ะสองคือพวกกระพรุนตอบ
กระพรุนค่ะ
คุณ
ปะการัง กาลปะหา
ปะการัง
ดอกไม้ทะเล
ดอกไม้ทะเล
กลุ่มที่สามคือพวกพยาธิและหนอนตัว กลม
หนอนตัวกลมค่ะ
อืม
กลม
กลุ่มที่สี่คือพวกสัตว์ลำตัวเป็นปล้องนะครับไม่มีขาหรือเราเรียกว่าหนอนตัวกลมที่มีปล้องนั่นเองนะครับนะกลุ่มที่สี่ ที่ห้าคือหอยและ
หมึก
หอยและหมึกนะครับห้าคือหอยและหมึก กลุ่มที่หก
ไม่
คือ
ได้กางเกงในบ้าน
พวกลำตัวเป็นปล้องมีขาเป็นข้อ
ใส่กางเกงทับ สีส้ม
ขา
สีส้ม
การ
เห็น กางเกงทับ
ก่อนนะ
เห็น
มีคนเสียงแทรกเข้ามาโอเค อ่ะกลุ่มที่หกนะครับคือพวกลำตัวเป็นปล้องมีขาเป็นข้อนะครับครูใช้หลักเกณฑ์ง่ายๆในการแบ่งประเภทของสัตว์ในกลุ่มนี้คือจำนวนขา ถ้าเป็นแมลงมีกี่ขาตอบแมลง แมลงมีกี่ขาตอบเร็ว
หกขาครับ
หกขาถูกต้องแมงมีกี่ขา
แปดขาครับ
แปดขาถูกต้องครับพวกกุ้งกั้งปูมีกี่ขา
แปดขาค่ะ
สิบขาครับ
สิบขาค่ะ
ขาถูกต้องครับส่วนพวกตะขาบพวกกิ้งกือคือมีมากกว่าสิบขาเป็นต้น
มากกว่าสิบขาค่ะ
ส่วนกลุ่มสุดท้ายครับนะกลุ่มที่เจ็ดคือพวกสัตว์ทะเล ที่มีลำตัวเป็นหนามนะครับพวกนี้จะพบในทะเลเท่านั้นนะไม่พบในน้ำจืดไม่พบในแม่น้ำนะครับในทะเลสาบพวกนี้ได้แก่พวกดาวทะเลพวกเม่นทะเลนะครับพวกนี้เป็นต้นนะ อ่ะโอเค วันนี้ครูจบนะครับในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไว้เท่านี้นะครับอ่ะนักเรียนคนไหนมีคำถามอะไรไหม
คุณครูคะวันนี้มีงานไหมคะ
มีค่ะ เดิมนะครับเดี๋ยวคุณครูให้ใบงานไว้ในกลุ่มเรียนออนไลน์ของเรานะครับเหมือนเดิมใบงานวันนี้ง่ายมากๆนะอ่ะฟังงานวันนี้ง่ายมากๆเลือกสัตว์มาหนึ่งชนิดที่เราเรียนกันวันนี้ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะเลือกมาหนึ่งชนิดที่เราเรียนกันวันนี้ที่ตัวเองชอบที่สุด วาดรูปมันแล้วก็อธิบายลักษณะมันว่ามันมีลักษณะอย่างไร โอเคไหมอย่างเช่นอย่างเช่นครูชอบดาวทะเลครูก็วาดรูปดาวทะเลเสร็จแล้วครูอธิบายว่าอ๋อดาวทะเลเหรอมีลักษณะเป็นห้าแฉกนะลำตัวมีผิวขรุขระนะครับลักษณะแข็งอาศัยอยู่ในทะเล อ่ายากไหมงาน
แมลงสาบ
ยากเปล่า
ไม่ยากค่ะ
เออไม่ยากนะ
ยาก
เพียงแค่หนึ่งชนิดเอาที่ชอบที่สุดที่เรียนกันมาในวันนี้โอเคไหมสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะเอาหนึ่งชนิดนะครับเด็กๆแล้วแต่เด็กๆเลยจะเอาสัตว์อะไรก็ได้แต่ต้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่เรียนในวันนี้ นะครับ นะอ่ะโอเคใครมีคำถามอื่นอีกไหมครับ
มันวาดรูปไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะอ่ะถ้าไม่มีแล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็ขอจบการเรียนนะครับ
รูปไหมครับ
วิทยาศาสตร์ป .สี่ ในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้า
วาดรูป
สวัสดีครับนักเรียนทุก
สวัสดีค่ะคุณครู
โอ้
คนครับ
ครับ
ครับ